แล้วจบด้านไหนมาคะ
วิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง
โอ้โห เอ้ยมันมีสาขานี้ตอนเรียนด้วยเหรอ
มี มัน
ขนาดที่นู่นยังมีแผนกนี้เลยเนาะ สาขานี้ด้วยเนาะ ปัจจุบันทำอาชีพอะไรคะ วันนี้รับรถเหรอสวัสดีค่ะ อายุเท่าไหร่
ปีนี้24
ยังเด็กมากเลย ทำไมถึงเลือกมาด้า2คะ
หนูเคยดูรุ่นไว้อะค่ะรูปทรงมันสวยแล้วก็มันดูกระทัดรัดดีคิดว่าเหมาะกับผู้หญิงอย่างหนูอะไรเงี้ย
โอเค อันนี้ใช้คนเดียวปัจจุบันทำอาชีพอะไรคะ
คนเดียวค่ะ เป็นพนักงานอยู่เป็นแลบอะค่ะทำงานในห้องแลบ
แลบเกี่ยวกับอะไรคะ
เครื่องสำอางค่ะ
อุ้ยเผื่อว่าจะได้ส่วนลดเครื่องสำอาง เป็นแบรนด์เลยไหมหรือว่าเป็น
อืม ไม่ค่ะเป็นเหมือนเป็น distributor แล้วก็เราเป็นคนวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกแบบเช็คประสิทธิภาพให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อ
หมายถึงว่าคือเขาซื้ออยู่แล้วเราเหมือนไป QC เช็คหรือว่าเป็น R&D
บริษัทอะค่ะ ฟิล R&D ค่ะแล้วก็มีตรวจสอบประสิทธิภาพด้วยคือบริษัทเราขายเป็นสารเคมีภัณฑ์นะคะให้กับลูกค้าที่เขาผลิตเครื่องสำอาง
อ๋อ
เราก็ต้องเช็ค raw mat ต่างๆให้เขาอะไร
โอเคเราเป็น supplier supply สารเคมีให้กับพวก
อ่า
OEM ที่ทำพวกเครื่องสำอาง
อืม ค่ะ
แล้วจบด้านไหนมาคะ
วิทยาศาสตร์เครื่องสำอางมี
เอ้ยมันมีสาขานี้ตอนเรียนด้วยเหรอ
มัน มันเพิ่งมีได้ไม่กี่ปีไม่ถึงน่าจะไม่ถึง10
โอเค
มันอยู่ภายใต้เภสัช
พี่จบมาเกิน10 ปีแล้วใครจบมาเกิน10 ปีกับผมบ้างยกมือหน่อยอ๋อเพิ่งมีเดี๋ยวนี้มีแผนกนี้เลย
<laughs> มีค่ะมี
แล้วคนเรียนเยอะไหมคะ
ถ้ารุ่นหนูก็เยอะค่ะก็70กว่าคนมี
โทษนะคะเรียนที่ไหนคะ
มหาวิทยาลัยพะเยา
โอ้โหขนาดที่นู่นยังมีแผนกนี้เลยเนาะสาขานี้ด้วยเนาะแล้วงี้คนจบส่วนใหญ่งานอยู่ที่ไหนอะคะถ้าแหล่งงาน
ก็ถ้าทำงานบริษัทแบบผลิตเครื่องสำอางก็จะอยู่ในกรุงเทพนนทบุรีปทุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็เพิ่งทำงานเลยป่ะคะ
ก็ปีนี้ครบปีหนึ่งปีเรียนจบก็ทำงานเลย
ก็คือย้ายจากนู่นมาอยู่เอาอยู่สมุทรปราการแต่ว่าแล้วทำไมวันนี้มาซื้อไกลจังอะ
บริษัทในสมุทรปราการ พอดีว่าพี่ชายหนูแล้วก็พี่สาวค่ะเขาเคยเป็นลูกค้าที่นี่เขาก็แนะนำมาให้มาดูรถอย่างเงี้ยว่ารถมีเยอะ
อ๋อลูกค้าเก่าชอบอะไรลอง test ได้ยัง
ลองแล้วค่ะเมื่อกี้กับพี่อุ้ม
อ๋อลองขับแล้ว
ไม่ได้ลองขับค่ะลองนั่ง
แล้วไม่ลองขับ
ก็กลัว กลัวแบบว่าไปเฉียว
ขับรถเป็นอยู่แล้วมีใบขับขี่
<laughs> เป็นค่ะมีค่ะ
ไม่น่าเป็นไรนะ
ก็ไม่ใช่รถหนูไงหนูก็กลัวอยู่ดี
เดี๋ยวมันก็เป็นรถหนู
<laughs> แต่ก็
ไม่ใช่อะไรอยากให้ชอบก่อนแล้วค่อยซื้อเพราะว่าถ้าซื้อไปแล้วไม่ชอบ
รอ อืม
เดี๋ยวปัญหาทนทุกข์ทรมานอีกหลายปีเนาะเพราะเราต้องดูแลมันต้องผ่อนมันอะไรเงี้ยลองขับดูก่อนหรือให้เขาลองพาไปนั่งถ้าขับได้อยู่แล้วลองขับได้นะคะเรารู้ไหมว่าซื้อที่พี่เนี่ยมีรับประกันให้ไม่มีชนหนักน้ำท่วมความตัดต่อกอไม้
จริง อืม มีค่ะเห็นใน Facebook
ก็อยากให้สบายใจได้เพราะว่าดูรถเป็นไหม
ก็ไม่เป็นมากหรอกค่ะแต่ว่าหนูแค่ดูแบบภาพรวมแต่ก็เกี่ยวกับเครื่องยนต์อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้รู้ลึก
อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่แบบอันตรายเนาะแต่ที่พี่ก็คือดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถได้อยากให้สบายใจตรงนี้มีที่พี่บอกไปเนี่ยพี่ซื้อคืนให้จำนวน
อืม
100%
อืมค่ะ
เนาะจะได้สบายใจแต่วันนี้จริงอยากให้ลองขับเองนะเอ็มให้เขาลองไปขับไหมเราขับนั่งกับเขาเนี่ยแหละขับคล่องใช่ไหมไม่แบบขี่เลย
มีใบขับขี่ขับมาปีหนึ่งประมาณปีหนึ่ง
เฮ้ยน้องเขามีอยู่แล้วเอ้ยไปลองดูดิเอาไปลองขับเดี๋ยวพี่เอาลงให้ก่อนลองขำๆหนูอย่าออกข้างนอกก็ได้พี่ไม่ได้ว่าอะไรอยากให้ลอง
ขับเลยเหรอคะ
feeling ปกติเวลา test อย่างเงี้ยค่ะถ้ารถไม่ดีเนี่ยช่วงล่างมันจะดังนะคะมันจะดัง
ความปลอดภัย มันจะมีเสียงขึ้นมาเลย
พอรู้นี่ ใช่อันนี้การ test สภาพของรถแบบหนึ่งแต่ว่าวันนี้พี่อยากให้ได้ feeling มากกว่ามันกระด้างไหมมันนิ่มไหมอะไรประมาณนี้ค่ะพวงมาลัยหนักไหมเบาไหม feeling พวกนี้ค่ะ
เบาค่ะไม่หนัก
เป็นไงบ้าง
มันก็ขับนิ่มค่ะ แล้วก็มัน smooth เครื่องมันไม่ดัง
ชอบไหมอันนี้คือประเด็นหลักโอเคถ้าน้องชอบก็ตามนั้นเพราะถ้าไม่ชอบน้องไปขับคันอื่นก่อนอย่าเพิ่งซื้อโอเคนะชอบอยู่นะเดี๋ยวจะลองขับเจ้านี้ก่อนก็ได้นะ
ชอบ เคยนั่งยาริส
เคยนั่งแล้วรู้สึกไงบ้าง
หรือว่าอันนี้ดี
นิ่มกว่า
มันนิ่มกว่า
เชิญด้านในได้เลยครับขอบคุณค่ะจริงๆก็เป็นความรู้ใหม่ผมนะผมเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้มีคณะมีสาขาที่แบบว่าสำหรับงานวิจัยเครื่องสำอางโดยเฉพาะเลยเนาะไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวนี้มหาลัยก็มีการพัฒนาตามสาขาอาชีพที่ปัจจุบันเนี้ยเป็นเทรนด์ขึ้นมาก็เมื่อกี้คุยกับน้องก็เลยว่าสามารถพูดกับน้องเขาเปิดบริษัทได้ไหมนะเผื่อว่าวันหนึ่งผมมีทุนทรัพย์แล้วทุกคนรู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าผมอยากเปิดแบรนด์เครื่องสำอางสักแบรนด์นึงเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่อันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะเผื่ออนาคตสนใจอีกข้อหนึ่งนะถ้าใครซื้อมือสองนะผมอยากให้ลอง test drive ก่อนนะโดยเฉพาะรถรุ่นที่เราไม่เคยขับมาก่อนถ้าเราเคยขับแล้วมาซื้อไม่มีประเด็นนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่เคยขับเลยแล้ววันนี้มาดูเนี่ยแล้วซื้อไปเนี่ยบางทีจะไปขับแล้วเกิดไม่ชอบขึ้นมาเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่นะวันนี้ก็เลยให้น้องเขาลองมาขับก่อนว่าชอบซึ่งถ้าใครซื้อรถมือสองที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ เนี่ยผมแนะนำให้ลอง test drive นะเราอนุญาตให้ test drive ได้ก่อนนะครับเพื่อดู feeling เราชอบกับสภาพของรถยนต์ด้วยซื้อรถมือสองซื้อความสบายใจตอบนะครับที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้